ผมก็จะชอบจริงๆก็ชอบคนตลกแหละก็เขาเป็นแฟนคลับเราเขาก็เล่นกับเราเฉยๆเราก็จับเขาช็อตหมดแหละอ๋อคาดหวังได้ครับคาดหวังต่อไป
เราก็จับเขาช็อตทุกคนเลย เออ แต่
วันหนึ่งอาจจะมีหวัง
โอ้
ใช่
เป็นอีกหนึ่งพระเอกสุดฮอตสำหรับเจษ เจษฎ์พิพัฒน์ที่ช่วงนี้ออร่าความหล่อฮอตกระจายเป็นพิเศษ แถมเจ้าตัวก็ยังโสดยังไม่มีหวานใจ พร้อมเผยสเปคชอบคนตลกขำขัน งานนี้สาวๆก็พากันอารมณ์ดียกใหญ่ไม่เว้นแม้แต่นักข่าวของเราเลยนะคะ
ใหม่ก็มีแฟนมิวก็มีแฟนลิลลี่ก็มีแฟนมันเหลือบล็อกตรงกลางเราคนสุดท้ายไม่มีแฟนเรารู้สึกยังไงกับตรง
เอานี่ไง
เฮ้ย พูดไปเรื่อยนะเราอ่ะ
รู้สึกยังไงบ้างที่รอบข้างเขา happy ending ขนาดนั้น
ก็ซึมๆนิดนึงฮะ
ยังไงมัน
ครับผม
เราซึมเหรอ
ซึมๆนิดนึงใช่
อาการมันเป็นยังไงอาการมันเป็นยังไง
ก็เห็นแล้วแหละแต่ว่าก็มันช่วยไม่ได้มันไม่มีทำไงเอา
มองกันทันทีเลย
ที่ทุกวันนี้ไปช็อตคนใน
เออ
X เนี่ยก็คือมันเป็นผลพวงจากอาการนี้เหรอ
ระบายอารมณ์
เหงา
ระบายอารมณ์เหรอ
<laughs> ว่าง ว่างไม่รู้จะพิมพ์กับใครก็เลยไปพิมพ์ใน
เออ
IG พิมพ์ใน X เอาครับ
เออเออ
แล้วในกลุ่มคุยอะไรกันสี่คนหมายถึงอ่ะ
อ๋อตอนนี้เงียบแล้ว
เหรอ
อ๋อเขามีอ๋อ
<laughs> กลุ่มเงียบแล้ว
เหรอ
ต่างคนเป็นไม่ได้ เดี๋ยวถ้าเกิดมีใครมาสัมฝากถามด้วยว่ามีกลุ่ม3คนไหม
เดี๋ยวใหม่ดาวิกามา
ฝากถามด้วย
สามคนคือมีใคร
ใช่รอเล่นแหมเขาก็ยังชวนกันอยู่แต่ว่าโอเคแต่ละคนก็มีงานอะไรอย่างเงี้ยก็แต่ว่าก็มีเรื่องอะไรมีงานอะไรให้ช่วยกันหรือว่าให้กำลังใจกันก็ยัง
เออ
หรือเราจะมีทันเข้ามาจะได้อยู่ในกลุ่มสี่คน
คุยกันอยู่ ฮะ มันก็ จะไปมีตอนตรงไหนอะพี่
ใช่ไหม
ใช่
งานมันเยอะอะเนาะ
จริงเหรอ
ทำไงอะ จู่ๆเดินแล้วเดี๋ยวเขาสะดุดล้มใส่เงี้ยหรอ
เธอสะดุดล้มใส่เขามากกว่าค่ะ
ก็โอ้เดี๋ยวตั้งใจล้มเลย
มีไหมมีไหมมีไหมคนที่แบบเจอแล้วแบบเอ้ยอยากสะดุดล้มใส่อย่างเงี้ย
ไม่มี นี่ ใช่
อันนี้สะดุดทีหน้าฟาดเลยนะ
สะดุดล้มแล้วผลักให้ล้ม
ไม่ผลักให้ล้มไม่ไหนข้าม
ไม่มีเลยพี่ไม่ได้เจอใครเลยจริงๆคือวันๆนะเอาจริงๆผมทำงานเสร็จปั๊บผมก็ไปตีกอล์ฟ มีแค่นี้แหละ
นี่เหรอ
แต่คนแอลเธอเยอะจะไม่มี
ไม่แต่ใน X อ่ะใน X อ่ะหลายคนเขาขอเป็นเมียเธอ จริง
ใช่
อ๋อ
จ้าใช่ไหม
ไม่ได้ขอเป็นแฟนนะขอเป็นเมียนะ
เขาขอเป็นเมียบอกว่าเหงาจังอยากมีคนมาดูแล
ก็ใช่มีโพแฟนอยู่ครับใช่ครับส่วนใหญ่ก็เป็นแฟน
แล้ว
แล้วยังไงอ่ะแล้วยังไงเรา
คลับ ก็เขาเป็นแฟนคลับเราเขาก็เล่นกับเราเฉยๆเราก็จับเขาช็อตหมดแหละใช่
เราก็จับเขาช็อตทุกคนเลย
อ้าว คือคนที่เข้ามาตอนนี่คือไม่ได้ผลเลยเหรอ
ได้ผลบ้างบางทีก็กระทบจิตใจบ้าง
โอ้โหแล้วมันเป็นยังไง
แต่
แล้วยังไงต่อ
เราก็สวนกลับเขาไป
ว่า
แล้วเขาก็หายไปเลย
แล้วส่วนกลับเพราะว่า
ก็เขาหน้าหงายไงเขาหน้าหงายไปเลย
เพราะว่าเขาอาจจะคิดว่า มันตลกเกินป่ะวะอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเจดรู้สึกไงเวลาเขาเม้นไปเราคาดหวังกับสิ่งที่เจดตอบกลับมามันกดดันเรามา
หลังๆก็จะรู้สึกว่าเออมันมุกมันตันนะ
อ่า
ใช่ก็ต้องพยายามแบบหามุกใหม่ๆมาเล่นกับเขา
ไม่
ใช่หรือก็ต้องพยายามบอกเขาว่าเอออะไรที่แบบเคยพิมพ์มาแล้วอะอย่าพิมพ์มา เดี๋ยวตอบซ้ำแล้วเดี๋ยวมันจะไม่สนุก
อ๋อ
เรารู้สึกไงเราดีใจมันที่เราเป็นพระเอกที่
สู้มือ
ได้หมดเลยอ่ะขนาดเอแคร์ยังแบบว่า
ได้หมดเลย ได้หมด
เอแคร์ยังบอก
อ๋อดีใจครับดีใจที่แบบไม่มีใคร ชนะเราได้ใช่
จริงเหรอ
ภูมิใจอย่างนี้เหรอ
ตอนนี้ ยังไม่มีใครที่จะโค่นเราได้ เรายอมแต่สุภาพสตรีเท่านั้น
ไม่สุภาพสตรี
ก็ไม่ยอม
ไม่ยอมเขานะ
<laughs> ใช่
เราจะมีอะไรแจ้งให้ทาง
ซึ่งตอนนี้
X ทราบไหมแฟนคลับทาง X ที่รู้สึกว่าคาดหวังว่าอยากได้เราอยู่
อ๋อคาดหวังได้ครับคาดหวังต่อไป
แต่
วันหนึ่งอาจจะมีหวัง
โอ้
ใช่ใช่เป็นไปได้ ก็ต้องพยายามจีบต่อไปเรื่อยๆ ต้องพยายามจีบจนผมตอบไม่ได้อะ
อ่ะเราชอบแบบไหนชอบแบบตลกชอบแบบเรียบร้อยชอบแบบ
Exotic
อันนี้เราถามจริงจังยังหรือว่าเรายังเอาเล่นอยู่
อ่ะจริงจริงจังแล้วจริงจังแล้ว
เอาจริงลองเอาจริงจังดู
นี่ตั้งแต่นาทีแรกไม่จริงจังเลยเนี่ย
อ๋อ เอาเหรอ
คือคนไทยพูดไปเรื่อยเหรอแก
อ๋อพี่จริงอันนี้คือจริงจังแต่แรกเลยเหรอ
เออจริงจังแต่แรกแล้ว
เอาโอเค5 4 3 2ครับผม
ชอบแบบไหนชอบแบบไหนเขาจะได้เข้าทางถูก
เออ
ผมก็จะชอบจริงๆก็ชอบคนตลกแหละจะได้อยู่
ตลก ได้มาบายไหมตลกเพี้ยนอะ
<laughs>
ขนมเขาก็แปลกอยู่นะ
อะไรของอะไรอีกอ่ะตลกอ่ะตลก
ไม่ ขอใช้คำว่าคนมีอารมณ์ขัน
อ๋อ
เออ อ่า
ชอบคนไม่ชอบไก่ค่ะ
พยายาม
เนี่ย
อะไร
ไม่พยายามมา
มันก็ไปซะอย่างเงี้ย
อะไรไงต่อ
จะจริงจังก็ดึงเขาตลกอย่างเดียวเลย
อ่ะ
ก็ชอบ มีอารมณ์ขันแล้วก็ชอบคนตั้งใจทำงาน
อ่า เออ
ใช่ตั้งใจทำงาน ตั้งใจทำงาน หรอชอบคนที่แบบบางทีว่างๆก็ขับไปดูพลุพัทยาคนเดียวอะไรเงี้ย <laughs>
แล้วมันทำไม
บ้านเขาอยู่เขาเขียว
อ๋อ ไม่ถึงพัทยาเลยเหรอ
อยู่กับแม่โจน่าไงอ่ะ
<laughs> เขาเหงา
โอ๊ย
ไม่
ผมก็ตอบเขาตลอดเวลาเขาจะแซวอะไรมาผมก็ตอบเขาตลอดใช่
พอยัง
เขา
พอเถอะ
ไม่อันเนี้ย
<laughs> สรุป
พอเถอะ
จริงจังกี่โมง
อ่ะครบ5 นาทีแล้ว
ครบ5 นาทีแล้ว
เซตได้ก็คนละ5 นาที
เอาพี่เอาผมมาคั่นเวลาใครบ้างครับเนี่ย
ไม่ใช
ไม่ใช่เขาให้คนละ 5 นาที
่ ทุกคนคนละ5 นาท
อ๋อโอีเคโอเค